เดี๋ยวเราจะไปตะลุยกินให้ดูว่าคนทำศัลยกรรมเนี่ยเขาจะกินยังไงและกินอะไรได้บ้างอาหารอร่อยอร่อยเนี่ยจะกินได้ไหมครับจะรอดหรือเปล่าวันนี้นะครับไปลุยอาหารทะเลคือน่ากินมากแต่ว่าผมกินไม่ได้
ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับผมหลายๆ คนเจอปัญหาบอกว่าพี่ทำไมไม่แจ้งเตือนเลยทำตามพี่เสือนะฮะเข้ามาที่ช่องพี่เสือมาแล้วนะครับผมแล้วกดปุ่มติดตามครับแล้วก็ไปที่กระดิ่งนะฮะเลือกข้างบนสุดครับตรงนี้เลยนะฮะเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลามีแจกของจะได้ทันคนอื่นเขานะครับอย่าลืมทำตามพี่เสือด้วยนะครับขอบคุณมากๆเลยครับผมทุกคน
สวัสดีครับผมทุกคนวันนี้อยู่กับผมนะครับเสือครับผมทุกคนโอเคเดี๋ยวผมขอนั่งก่อนครับวันนี้ครับเราจะมาโชว์หน้าอัปเดตยี่สิบห้าวันกันนะครับอ่าแสดงแสดง ก็หน้ายี่สิบห้าวันนะครับก็จะมีความเขียวและบวมนะครับเหมือนเดิมครับตรงนี้ครับก็ยังบวมแล้วก็ตึงแล้วก็อ้าปากได้แค่นี้ฮะ นี่คืออ้าได้แค่นี้นะฮะและวันนี้ครับพี่เสือจะมากินให้ทุกคนได้ดูว่าคนที่ทำศัลยกรรมเนี่ย เขากินอะไรได้บ้างและห้ามกินอะไรและกินยังไงเพราะว่าปากเนี่ยอ้าได้แค่นี้แต่ที่สำคัญนะครับพี่เสือจะกินของแข็งไม่ได้กินของเหนียวไม่ได้ก็อยากให้ทุกคนนะครับกดไลค์คลิปนี้เป็นกำลังใจพี่เสือนะครับแล้วก็คอมเมนต์นะครับว่าอยากดูคลิปอะไรนะครับก็คอมเมนต์เกี่ยวกับเรื่องหน้าได้ได้หมดเลยนะครับพี่เสือจะอ่านทุกคอมเมนต์เลยไปลุย โอเคทุกคนตอนนี้นะครับเราเจอไอศครีมน่าจะกินได้นะเพราะว่ามันเป็นช้อนตักถ้าจะกินไอศครีมอ่ะพี่เสือก็จะกินแบบว่าเป็นถ้วยนะครับเพื่อที่จะได้ตักได้เดี๋ยวเราไปลองดูว่าจะกินได้หรือเปล่า ดูมาดู ไปแล้วแปดสิบเก้าบาทโอเคทุกคนมาเดี๋ยวเราชิมนะครับคือพี่เสือเนี่ยจะต้องกินเป็นถ้วยนะครับเพราะว่า เราอ้าปากได้กินต้องกินได้ทีละน้อยๆอืมก็คือฝรั่งเลยอ่ะ เหมือนฝรั่งร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะแล้วก็จะเป็นพริกเกลือข้างบนเป็นเหมือนเอ่อ คล้ายๆผงบ๊วย อืมก็อร่อยนะอร่อยอร่อย <laughs> อืม อร่อยเลยแต่ถ้าเกิดว่าเรากินกลวยใช่ป่ะไม่ใช่แบบไม่ได้ต้องต้องกินอย่างนี้นะครับ สำหรับคนทำศัลยกรรมโครงหน้ามา <laughs> แล้วเวลายิ้มก็จะแบบว่าเหมือนฟันเหยินอะ อืม โอเคสำหรับเมนูแรกก็คือกินแบบผ่านฉลุยนะครับแต่ว่าก็จะเลอะหน่อยเพราะว่ามันจะเปื้อนข้างล่างตลอดเลยริมฝีปาก ไปเดี๋ยวเราไปเมนูต่อไปกันครับทุกคน โอเคทุกคนตอนนี้พี่เสือเจอแล้วนะครับอยากกินพวกบาร์บีคิวเดี๋ยวมาลองกัน โอ้เราจะกินแบบไหนได้บ้างเนี่ยมีของน่ากินเยอะมากเป็นแนวแบบสตรีทฟู้ดเลยนะครับบาร์บีคิวย่างปิ้งย่างจริงๆอยากกินซี่โครงแต่ว่ากินไม่ได้โอเคเดี๋ยวเรารออาหารกันก่อนนะครับ มาทุกคนนี่ อันนี้จะเป็นเหมือนแบบพันเบคอนนะครับนี่เป็นไส้กรอกนะครับ อันนี้กินไม่ได้นะทุกคนคือเข้าปากไม่ได้ อันนี้เป็นปลาแซลมอนเฮ้ยของทะเลเฮ้ยหรือว่าไม่ใช่ปลาทะเลไม่รู้ใครรู้คอมเมนต์หน่อยแล้วกันนะมาโอเคเดี๋ยวเราไปกินแซลมอนกันแซลมอนได้เพราะว่ามันเป็นแผ่นบางนะครับเข้าปากได้ฮะ อืม อร่อยเฉย เฮ้ยแซลมอนอร่อยมากทั้งหมดนี้นะครับสองไม้เจ็ดสิบบาทครับทุกคน อืม เฮ้ยอร่อยมากเลยอ่ะ อันนี้เราจะพยายามกินให้ได้ ก็แค่นี้ อืม พยายามกัดเข้าปากเราก็จะเปื้อนอย่างเงี้ย อ๋อจะกินยากหน่อยครับนี่แหละครับก็คือข้อเสียของการทำโครงหน้าเวลากินเราจะต้องกินอะไรที่มันเล็กๆถ้าเกิดใหญ่เงี้ยก็จะไม่เข้าปากไม่ได้ครับอ้าไม่ได้มันจะปวดครับตอนนี้ผมยังปวดอยู่ โอ้ อืมกินได้แล้ว อืมต้องมีทิชชู่พกติดตัวตลอดครับโอเคเดี๋ยวเราไปกินเมนูต่อไปกันครับทุกคนสุดยอดเมนูนี้ โอเคทุกคนเจอแล้วมีหลายแบบอะครับ
ครับ อันนี้สี่สิบเก้าห้าเก้าหกเก้าครับ แตกต่างที่หน้าครับผม
อ๋อแตกต่างที่หน้า
Five minutes later.
นะครับ ได้แล้วยากิโซบะเดี๋ยวเราไปหาที่นั่งกินกันครับตรงนี้เพลงเสียงดัง โอเคทุกคนอันนี้คือยากิโซบะนะครับสี่สิบเก้าบาทเองอันเนี้ยน่ากินมากเลยอ่ะน่าจะกินได้นะครับแบบเส้น นี่ป้าจะมีปูอัดแล้วก็มีไข่ลวกครับแล้วก็มีเส้นอย่างนี้เดี๋ยวเราไปชิมกันดูมาโอ้เส้นพี่เสือจะกินได้ง่ายมากครับ อืม แต่รู้เลยว่าเลอะ ทุกเมนูอ่ะมันจะติด ล่างหมดเลยเพราะเราอ้าปากได้นิดเดียวไงครับ โอ้ อร่อยมากเลยอ่ะเส้นนุ่มแล้วก็รสชาติดี โอเคเมนูนี้ผ่านครับไปไปกินเมนูต่อไปกัน เฮ้ย ทุกคนคือผมเจอแต่อาหารทะเลซึ่งผมกินไม่ได้คือเหมือนแบบเอาชีวิตมาทรมานอ่ะ <laughs> กินไม่ได้เลยมีแต่อาหารทะเลคือเดินจนท้อจนเหนื่อยแล้วเนี่ยเดินจนแบบเหงื่อออกหลังแล้วคือมีแต่อาหารทะเลเลยนะครับ แล้วแบบอาหารทะเลคือน่ากินมากแต่ว่าผมกินไม่ได้เพิ่งกินไปได้แค่สามอย่างเองแล้วเดินจนแบบเหงื่อออกแล้วอะเดินจนแบบแทบจะทั่วแล้วไป เราไปหากันต่อ <sighs> โอเคทุกคนไม่มีทางเลือกแล้วผมจะกินขนมแล้วรอบนี้ อ้าวแม่ค้าหาย เอา หนึ่งชุดครับ อันนี้จะเป็นขนมไข่เต่า นี่ครับขอบคุณครับ นี่มาแล้ว ก้อนวงกลม กินไม่ได้ต้องบีบครับ <laughs> นี่ต้องทำให้มันเป็นแบนๆก่อนนี่ทุกคนนะ แล้วก็จะกินได้ อืมอร่อยมาก แต่ก้อนวงกลมกินไม่ได้นะครับต้องแบบ ทำให้แบนๆๆครับแบนๆแบบนี้ครับถึงจะกินได้ อ๋อเมนูนี้สี่สิบบาท ไปกินอะไรกันต่อดีอ่ะ ลองมากินตามกันได้นะอร่อยนะครับพี่เสืออยู่ที่จอร์จแฟร์นะ อ่าคือพี่เสือเคี้ยวไม่ค่อยได้อะอาหารมันจะไม่ละเอียดนะโอเค เมนูนี้ผ่านไปเมนูต่อไปกัน เอาน้ำมะม่วงปั่นครับหิวน้ำมาก ครับ ห้าสิบบาทไป ทุกคน คือผมเดินจนเหนื่อยมากๆแล้วตอนนี้ตลาดก็กำลังจะปิดแล้วเขาก็กำลังเก็บร้านกันนะครับเมนูสุดท้ายแล้วกันนะครับวันนี้ก็คือน้ำมะม่วงปั่นซึ่งกินได้ง่ายๆเลยนะครับก็แค่ใช้หลอดดูด อืม ห้าสิบบาทครับโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอโทษขออภัยด้วยถ้าเกิดว่าคลิปไม่สนุกนะครับแต่ว่าเพียงแต่อยากให้รู้ว่าคนที่ทำศัลยกรรมมาเนี่ยแล้วกินยากๆเนี่ยแบบอ้าปากไม่ค่อยได้กินอะไรได้บ้างนะครับหรือว่าต้องกินอาหารประเภทไหนนะครับซึ่งตอนนี้ถ้ามาดูพี่เสือตัวจริงๆเนี่ยก็คือที่แสงไม่ได้มีอะไรอย่างเงี้ยจะเห็นมากจะเห็นชัดมากนะครับในความบวมแล้วก็เป็นสีเขียวเลยนะแต่เรื่องช้ำเลือดอะไรตอนนี้หายไปแล้วนะครับยังดีขึ้นมากๆนะครับ อืมยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดคอมเมนต์ให้กำลังใจกันนะครับเดี๋ยวเจอกัน อี พี ต่อไปครับหน้าครบหนึ่งเดือนนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับโอเคเจอกันคลิปหน้าครับทุกคนนี้ไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ โอ้ยเย็น คิดหัวเลยโอ้ ไปละ